ดูดอกไม้ที่สวนผมดิ พากันแบบต้อนรับแบบเบิกบานกันหมดทั้งมีทั้งสีขาว มีทั้งต้นบัว และไอ้ต้นต้นที่ผมทำคลิปครั้งแรกที่เป็นอ่า ไม้กล้วยด่างที่บอกว่ามันมีแต่ก้านที่ผมบอกว่าเหมือนโดนเขาหลอกอะที่ว่ามันมีแต่ตอตายแกงๆอะปรากฏว่าออกมาแล้วทุกคนเห็นไหม ออกหมดเลย นะต้นไม้ด่างก็ออกสวยหมดเลยไอ้ต้นนี้ที่ไม่เคยเป็นดอกก็เป็นดอกทุกคนดูดิมาต้อนรับ ลูกซอมบี้หมดแล้วเห็นไหม โอ้โหดอกไม้ตอนนี้ดอกไม้ต้อนรับ เด็กๆกันหมดเลย สีชมพู สี ขาวสี นี่สีเหลืองโอ้โหสวยกันหมดเลยบานหรือไทยกันหมดเลยทุกคนดู ของซอมบี้ดิ ต้นของซอมบี้ก็บานทุกคน เห็นไหม บานสวยเลยก็คือตอนนี้ก็คือสรุปว่าซอมบี้ มีเด็กๆทั้งหมดเจ็ดตัวทุกคนโอ้โห ทุกคนมันมาเป็นแพ็คคู่หมดเลยนะทุกคนก็คืออ่าเป็นสีเป็นสีเป็นสีคือคู่สุดท้ายเป็นสีขาวทุกคนสีขาวเหมือนมาวินได้เลยแต่เป็นมีปากแดงเท้าแดงสวยน่ารักมากเดี๋ยวทุกคนแล้วสะพายที่สุดก็คือว่าทั้งหมดเจ็ดตัวใช่ไหม น้องเล็กสุดคือเป็นเด็กหญิงครับ <laughs> นอกนั้นเป็นเด็กชายหมดเลย นอกนั้นเป็นผู้ชายหมดเลยตัวสุดท้ายเป็นผู้หญิง <laughs> ทุกคนมีทั้งหมดเจ็ดตัว เดี๋ยวผมคง อ่า คงเลี้ยงคนเดียวคงไม่ไหว <laughs> แต่ป้าป้าก็น่าจะจะขอไปสักสองตัวอะไรเนี่ยช่วยช่วยกันเลี้ยงเพราะยังยังไงคือ คือป้าเป็นเพื่อนบ้านที่ดีไงทุกคนคือหนึ่งเขารักสัตว์รักหมาเหมือนกันทุกคนมันมันโอกาสน้อยมากนะที่เราจะมีเพื่อนบ้านที่รักหมาเหมือนกันนะคือพูดภาษาเดียวกันพูดง่ายๆ คือการคือการเรารักหมาเนี่ยถ้าคนไม่รักหมาเนี่ยเราพูดกับเขาไม่ได้นะคนละภาษาเลยนะทุกคนเหมือน เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยเราเป็นภาษาเดียวกันเนี่ยแล้วเราทำให้รู้สึกแบบ มีความสุขอะเวลาเราคุยกันใช่ไหมเรื่องหมานึกภาพไหม ผมว่า มันมีความรักอะมันดีที่สุดแล้วอะทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมอ่าน้องหมาทั้งเจ็ด ที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยเดี๋ยวก็คือน่าจะอยู่ฟักฟื้นบ้านป้าสักอาทิตย์หนึ่งป้าบอกคุยเมื่อกี้ว่าตอนนี้อ่าซอมบี้มันก็กินกินนมกินอะไรอยู่นะครับผมว่ามันเหนื่อยมันบอกว่านางคลอดตั้งเจ็ดตัวนางบอก <laughs> นางเหนื่อย ทุกคน ก็เดี๋ยวสักอาทิตย์พอฟักฟื้นแล้วเดี๋ยวป้าเขาบอกเดี๋ยวจะเอาเอามาบ้านผมนึกภาพไหมไม่ได้รอสิบสี่วันหรอกทุกคนผมก็ใจร้อนผมก็อยากมาแต่เราก็ต้อง นึกว่าไหมเราก็ต้อง เชื่อเชื่อผู้ใหญ่ผมเป็นคนเชื่อผู้ใหญ่ <laughs> นึกว่าไหมเออเราก็ต้องรอดูเพราะมันไม่ได้ มันไม่ต้องรีบอะไรไงทุกคนเราอยู่ใกล้ๆนี่มันต้องได้เห็นผมต้องเจอเพราะผมอดทนอดทนตั้งแต่อยู่กรุงเทพอะทุกคนตอนนี้ผมก็ดีใจ ดีใจแล้วคงขยันกว่าเดิมเป็นร้อยเท่าพันเท่าเหมือนที่ผมโพสต์ไปผมคงต้องหา ของ มาขายแล้วก็อะไรหาเงินเพิ่มขึ้นนะแต่ยังคิดไม่ออกแต่ผม ทำอะไรผมก็อยากจะทำของดีๆอะทุกคนอยากให้คนที่จะมาอุดหนุนเราต้องได้รับสิ่งดีด้วยอะผมก็ไม่อยากที่จะ เอาแบบเอาเงินอย่างเดียวที่เอาอะไรก็ได้มาขายอะทุกคนเดี๋ยวผมขอคิดก่อนเนาะผมขอบคุณมากๆเลยทุกคน ผมอะคือแค่ fc อะเขียนกำลังใจบอกว่าจะสนับสนุนนี่ผมแบบน้ำตาไหลเลยนะทุกคนผมซาบซึ้งมากๆเลยซาบซึ้ง fc อะรู้สึกแบบดีใจและประทับใจแล้วเดี๋ยวเราจะเติบโตไปกับเด็กน้อย ทั้งเจ็ดด้วยกันนะทุกคนโอ้ไปดูกัน
ไม่ อ่ะเดี๋ยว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  เจ็ดนาที
ไงมั่ง ได้ดูเด็กน้อยทั้งเจ็ด ของซอมบี้น่ารักไหมล่ะทุกคนตัวสุดท้ายที่เป็นผู้หญิงอะที่เป็นสีขาวอะ เห็นไหมพร้อมกับดอกไม้สีขาวของผมที่กำลังบานไอ้ตัวสุดท้ายครับผมที่เป็นผู้หญิงอะผมตั้งชื่อไว้แล้วนะเขาชื่อว่า มณีจันทร์ <laughs> น่ารักไหม น้องมณีจันทร์เป็นน้องสุดท้ายนะครับผมเด็กชายทั้งทั้งหกทั้งหกผมก็ยังไม่ได้ตั้งครับผมก็อยากจะใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษดีไหม เหมือนแม่เขาแม่เขาชื่อซอมบี้พ่อเขาชื่อมาวินสไตล์นั้นนะยกเว้น ยกเว้นน้องสุดท้องคนที่เจ็ดที่ชื่อมณีจันทร์ผมมีเหตุและผลในใจ <laughs> เนาะน่ารักเนาะมณีจันทร์ดูดิดอกไม้